สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ วันนี้ตลาดการเงินของสหรัฐปิดทำการทำให้สหรัฐไม่มีประกาศเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ และขาดปัจจัยชี้นำต่อราคาทองคำอย่างไรก็ดีนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะคะที่เพิ่มขึ้นทำให้คาดว่าต้องมีมาตรการผ่อนคลายทางการคลังและการเงินทั่วโลกนะคะเพื่อเยียวยา ซึ่งยังเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำด้านกองทุน SPDR นะคะตลอดสัปดาห์นี้นะคะขายทองออกแล้วนะคะ ยี่สิบห้าจุดสามเก้า ตันสำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพัน บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ด นาที ราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งนะคะแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะซึ่งคลิปหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นราคาทองครึ่งสลึงราคาทองเยาวราชนะคะพร้อมกับอัปเดตราคานะคะส่วนในช่วงบ่ายแม่ออมสินก็จะนำบทวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำมาฝากนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะถ้ามีอะไรที่อยากจะแนะนำนะคะให้แม่ออมสินปรับปรุงตรงไหนนะคะหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ราคาทองคำณช่วงเวลานี้นะคะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแต่ว่าในบางครั้งแม่ออมสินก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ